สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามโก้ ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ ดำเนินงานตามโครงการสตรีสามโก้ รวมพลังสร้างความมั่นคงในครัวเรือนยากจน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายอภิชาติ ศรีเหลา นายอำเภอสามโก้ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สตรีสามโก้รวมพลังสร้างความมั่นคงในครัวเรือนยากจน ซึ่งโครงการได้จัดทำโดยคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอสามโก้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อาชีพ เพื่อนำไปต่อยอดการสร้างอาชีพและรายได้ เพื่อพัฒนากลไกและขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ รวมถึงการพัฒนาคนทุกช่วงวัยในระดับพื้นที่ กลุ่มเป้าหมายประกอบไปด้วย ครัวเรือนยากจนตาม ที พี แมป ครัวเรือนในอำเภอสามโก้ที่มีความสนใจในการฝึกอาชีพ จำนวนรวมทั้งสิ้น สี่สิบ คน กิจกรรมที่ดำเนินการประกอบไปด้วย การบรรยายในหัวข้อเรื่องการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ เช่น การทำสบู่ แชมพูสมุนไพร การทำขนมเค้กกล้วยหอม การฝึกอาชีพทำน้ำยาอเนกประสงค์ และกิจกรรมมอบพันธุ์พืชพันธุ์ผักให้แก่ครัวเรือนผู้เข้าร่วมโครงการ นอกจากนี้ยังได้นำต้นกล้าพืชผักสวนครัวไปมอบให้กับครัวเรือนยากจนทั้ง หกสิบห้า ครัวเรือนอีกด้วย